เพราะนั้นการอยู่หลวงตาเนี่ยเราจะมีความระมัดระวังตลอดไอ้ความระมัดระวังก็คือตัวสติ
ครับหลวงพ่อ
ใช่ไหม เราจะทำอะไรเราจะไม่เคลื่อนไหวยังไงเราต้องมีความระมัดระวังอยู่ตลอด
หลวงพ่อครับจนสุดท้ายที่มาอยู่ที่ที่นี่ครับหลวงพ่อครับที่วัดป่าบ้านตาดเนี่ย ตอนที่หลวงพ่ออยู่กับ องค์ท่านพระอาจารย์หลวงตามหาบัวเนี่ยครับ
อืม
การปฏิบัติตอนช่วงนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อครับกราบขอโอกาสครับ
พอมาอยู่ <coughs> วัดป่าบ้านตาดมาอยู่กับหลวงตาเนี่ยประมาทไม่ได้เลย ประมาทนอนใจไม่ได้เลย <coughs> มาอยู่กับหลวงตาเนี่ยนะ ภาษาอีสานก็ว่าจักจักขน้อยเนี่ย
อ่าครับหลวงพ่อ
นะ คือไม่ทราบครับ
ไม่ได้ครับ
พูดไม่เป็นไม่รู้จัก โดยส่วนมากคนภาคอีสานไปถามอะไรตอนจักขน้อยจักขน้อยคือเขาจะพูดเหมือนกับติดปากไม่ทราบครับไม่ทราบครับไปถามอะไรไม่ทราบครับ แต่มาอยู่ที่นี่พูดไม่ได้เลย พอแต่เราพูดพระนี่ทำไมมันเซ่อทำไมมันโง่ขนาดนี้ฮะมันมันมันตอบแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย กิเลสมันไม่ได้โง่โง่นะเนี่ยแต่ท่านมาปฏิบัติมาแต่จะมามาเซ่อโง่โง่แบบนี้ท่านจะไปปราบกิเลสได้ยังไงกิเลสมันมันไม่ได้โง่โง่แบบท่านมันนะฉลาดจนเอาท่านเซ่อซ่าว่าท่านโง่ไปเนี่ยเห็นไหมล่ะเนี่ยโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีอุบายแล้วต้องมีต้องระมัดระวังอยู่ตลอดหลวงตาเนี่ย มาใหม่ๆเนี่ย นะหนาวหนาวก็ตามไปนั่งฉันข้าวเนี่ยนั่งฉันข้าวเนี่ยหลวงตานั่งอยู่เนี่ยท่านไม่ต้องไปมองแบบนี้แหละใช่ไหมล่ะท่านนั่งฉันไปแต่หูท่านตาท่านสอดใส่เลย มีอะไรผิดปกติปุ๊บท่านไม่ได้ไว้เหมือนครูบาอาจารย์องค์อื่นนะครูบาอาจารย์องค์อื่นอะไรนิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้เสียหายท่านก็ยังมองผ่านไปเหมือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเว้นแต่เสียหายที่ยังมาแต่หลวงตานิดหน่อยไม่ได้
ครับ
พระนี่แบบนี้เลยนะอยู่คนก็เต็มศาลาเหมือนกัน พระองค์นี้ทำไมเนี่ยฮะท่าน ท่านไม่ได้ยินเลยเนอะเสียงมันดังลั่นไปถึงพรหมโลกปากท่านมันห่างจากหูไม่ไม่ถึงคืบอะปากคนเออหูคนอื่นก็ห่างจากปากท่านเป็นกิโลเขายังจะแตกไม้
ไม่ถึงคือ ครับ
หูท่านห่างจากปากไม่ถึงเกียร์ไม่ถึงคืบไม่ได้ยินเหรอเนี่ยกบกับกบกับเขียวผักบุ้งปากกับกับกับกืนกืนผักบุ้งทั้งเส้นเลย ติดคออีกผักบุ้งใช่ไหมเพราะนั้นมีเสียงมีอะไรต่ออะไรไม่ได้อุ้ยหลวงตาไม่ได้
อืม ท่านจะเคร่งวินัยมากๆครับ วินัยครับ
เพราะนั้นการอยู่หลวงตาเนี่ยเราจะมีความระมัดระวังตลอดไอ้ความระมัดระวังก็คือตัวสติ
ครับหลวงพ่อ
ใช่ไหม เราจะทำอะไรเราจะไม่เคลื่อนไหวยังไงเราต้องมีความระมัดระวังอยู่ตลอดเลยเพราะนั้นอยู่กับหลวงตาเนี่ยก็โชคดีอันหนึ่งนะอยู่กับครูบาอาจารย์ที่ดุ เพราะเราจะมีความยำเกรง พอเรามีความยำเกรงปุ๊บเราจะมีความระมัดระวังความระมัดระวังก็คือ สติใช่ไหมล่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมีสติควบคุมการอาการเคลื่อนไหวของเราอยู่ตลอดเวลาการปฏิบัติก็เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นเรื่อยเรื่อยไปนั่นแหละ
ครับ ครับหลวงพ่อ
การพิจารณาธรรมแล้วคิดดูเนี่ย คือจริงๆแล้วบางทีไอ้เรื่องลึกลับหรือเรื่องอภินิหาร ครูบาอาจารย์เราก็ไม่อยากจะพูดหรอกเพราะว่าคนโดยส่วนมากแล้วมันมักจะติดเรื่องอภินิหารอยู่แล้วใช่ไหมขนาดไม่พูดมันยังคอยจะหาคอยอยากจะเป็นอยากจะมีเลยแล้วยิ่งครูบาอาจารย์ถ้าไปพูดไปส่งเสริมเดี๋ยวมันบ้าไปเลยมันตื่นไปเลยใช่ไหมล่ะแต่มาพิจารณาดูว่าครูบาอาจารย์เราก็ไม่อยากพูดนะเหมือนกับหลวงปู่ขาวเนี่ยไปอยู่ถ้ามีอะไรลึกลับถ้ามีอะไรเรื่องภายในท่านมักจะพูดเออฝันนะฝันนะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วก็คือนิมิตหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านรู้ของท่าน
ใช่
ครับ
เหมือนหลวงตาเนี่ยนั่งเนี่ยนั่งนั่งท่านแสดงธรรมอยู่ไปเนี่ยนั่งศาลาเนี่ยเราก็นั่งโอ้โหพิจารณาพิจารณากระดูกพิจารณาอสุภะไปเนี่ยนะโอ้มันชัดเจนมันชัดเจนมาอสุภะตั้งแต่ตั้งแต่เป็นเป็นรูปร่างมาจนกระทั่งเป็นซากศพเปื่อยมาจนเป็นกระทั่งเป็นโครงกระดูกคุยเขี่ยกองกระดูกแยกแยะกองกระดูกออกไปจนกระทั่งมันแตกกระจุยไปเป็นธาตุธาตุดินนะเพราะธาตุดินมาก่อรูปร่างก่อตัวด้วยผสมปนเปไปด้วยธาตุดินน้ำลมไฟนะประกอบเป็นรูปเป็นร่างอาศัยเพียงแค่จิตเนี่ยผู้รู้ที่มาอาศัยเขาก็สมมติเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายกดังเขียวนางอะไรต่ออะไรก็ไปยึดติดยึดติดจริงๆแล้วแยกแยะออกมาดูเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังส่วนนั้นก็เป็นส่วนนั้นนั้นรวมความและแยกออกมาได้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟนะเป็นโครงกระดูกมาแตกกระแตกกระจุยกระจายไปนะแตกเป็นเม็ดเป็นเนื้อเป็นก้อนเป็นอะไรต่ออะไรก็ตามมันก็ลงไปรวมเนี่ยมาเทียบเปรียบเทียบกับธาตุดินดินมีอยู่ทั่วไปโอ้ยธาตุดินทั้งนั้นเห็นไหมเนี่ยนั่งหมุนหมุนอยู่ไปเนี่ยจิตมันหมุนมันไม่ได้คาดหมายเลยว่าเป็นเวลานานเท่าไหร่เท่าไหร่นะ พอกำลังหมุนหมุนอยู่เนี่ยนะหลวงตาเออท่านสุธรรม เป็นยังไงมาอยู่ที่ภาวนาเป็นยังไง ดีอยู่ครับกับผมนั่นสิ ดีเนี่ยจะไปปล่อยวางไม่ทำไมคุยเขี่ยมันเข้าไปจะไปสู่งนรักษาอะไรมานักไอ้กระดูกเอามันเหมือนกับไก่คุยเขี่ยหาอาหารน่ะนะเอามันจะฉิบหายเพราะการการคุยเขี่ยการพิจารณาใกล้มันฉิบหายไปต่อหน้านี่สิเนี่ย
อื ม หลวงพ่อท่านเสริมให้ทันทีเลยครับ
ใช่
เสริมต่อจากวาระจิตตรงนั้นเลยครับ
ทั้งนี้เรื่องภายในเราก็ไม่ได้พูดออกมา
ครับหลวงพ่อ
แต่ในขณะนี้นั้นท่านพูดเหมือนยุเราฮึกเหิมขึ้นไปอีก
ครับหลวงพ่อ
เนี่ยอยู่กับครูบาอาจารย์เป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการไอ้ คนเราเนี่ยนะคนเราถ้าปรารถนาความเจริญในธรรมนะหนึ่งอย่าขาดนะคำว่าในมงคลสูตรอเสวนายบาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาเนี่ยการคบบัณฑิตนี่สำคัญที่สุดเลยการคบครูบาอาจารย์การได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ มันจะซึมซับไปเรื่อยเรื่อยไปนั่นนะใช่ไหม
ครับ
นะการหลีกเล่นห่างจากคนพาลเห็นไหมก็ทำให้เราทำให้เลยทำให้เราไอ้ตัดความคึกคะนองลุ่มหลงไปตามกิเลสได้
ครับหลวงพ่อ
ตอนนี้การที่เราคบบัณฑิตเนี่ยก็จะทำให้เราซึมซับไปเรื่อยซึมซับไปเรื่อย
ครับ
เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยนะ
ครับหลวงพ่อครับ
ว่าชีวิตของอาตมาเนี่ยก็มาได้สนทนากับพวกพวกคิดเนี่ยพวกคิดเนี่ยพวกมามาพวกนักสอนศาสนาก็มามารวมกันมามามาขอสนทนาธรรมด้วยเขาก็มาถามว่าหลวงพ่อหลวงพ่อมีกุศโลบายมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้หลวงพ่อมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ บอกเออถ้าเรามา เราก็ไม่มีกุศโลบายแต่เรายึดเอาเอาหลักมงคลสูตรสามที่แปดประการมาเป็นหลักใหญ่เราคบบัณฑิตเราไม่ไปคบคนพาลเห็นไหมล่ะอาเสวนาจะบาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาเนี่ยเพราะเราได้คบบัณฑิตได้คบครูบาอาจารย์ได้ใกล้ชิดครูบาอาจารย์จึงซึมซับมาให้เราอยู่ในจุดนี้ได้
อืม